สำหรับ อี พี ที่สองนะครับจะเป็นการพูดถึงเรื่องของ การเติบโตของแบรนด์ หลังจากที่เรารู้เรื่องของ อุ่นเครื่องเรื่องแบรนด์ไปแล้ว วันนี้เรามาดูต่อว่าการเติบโตของแบรนด์นะฮะจะเราจะสร้างแบรนด์อย่างไรให้ตราตรึง ซึ่งในรายละเอียดเนื้อหาเราจะตราตรึงในสามประเด็นด้วยกัน นะฮะผมเรียกมันว่าสามสอแล้วกันสอที่หนึ่งก็คือตราตรึงด้วยสารรูป ฟังดูเหมือนแรงนะครับ แต่ว่ามันก็คือคำคำหนึ่งที่ที่ผมเรียกให้ท่านจำได้ง่ายอะฮะเราเรียกว่า Brand Identity ตราตรึงอันที่สองก็คือสาระ แบรนด์ก็ต้องมีสาระของมันอยู่ ก็คือ Brand DNA หรือ Brand Essence อันที่สามก็คือแบรนด์จะต้องตราตรึงด้วยการสารแหน่ สารแหน่ในที่นี้ผมเปรียบเทียบเป็นการสื่อสารแบรนด์นั่นเอง ก็คือทำให้คนรู้จักเราต้องสารแหน่ไปทั่ว เมื่อตอน อี พี ที่หนึ่งเรามีการพูดถึงการสร้างแบรนด์คือการสร้างภาพจำทำให้คนนึกถึง ผมจะมาขยี้เรื่องนี้ให้ท่านเห็นว่าไอ้ภาพจำที่ท่านจะต้องสร้างให้เห็นน่ะมันมีอะไรบ้าง ก็คือการทำให้ตราตรึงนั่นแหละ การทำให้คนนึกถึงนั่นแหละ สร้างภาพจำให้ตราตรึงด้วยอันที่หนึ่งจำที่หนึ่งอย่างที่เรียนไปตอนต้นแล้วก็คือจำเรื่องของสารรูป ภาษาทางการสร้างแบรนด์เราเรียกว่า Brand Identity หรือเอกลักษณ์ของแบรนด์ มันเหมือนผู้ชายจีบผู้หญิงนะครับในชีวิตประจำวันก็คือผู้ชายคนหนึ่งจะชอบผู้หญิงเวลาเขาเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เราจะดูจากเบื้องต้นก่อนเลยนะฮะขออนุญาตใช้คำแรงนิดหนึ่งสารรูปก่อน นะฮะแล้วเราก็จะเข้าไปคุยกับเขาถูกไหมครับ หลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่าเธอมีอันที่สองก็คือมีสาระหรือเปล่ามีสาระหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสาระเนี่ยเป็นสาระยังไงสาระภาษาทางการสร้างแบรนด์เราเรียกว่า BrandDNA ก็ได้หรือ Brand essence ก็ได้ภาษาไทยเราเรียกว่าแก่นแท้ของแบรนด์นึกถึงแบรนด์นี้แล้วนึกถึงคำว่าอะไรสั้นๆและอันที่สามก็คือสารแหน่สารแหน่ภาษาทางการสร้างแบรนด์ผมเรียกว่าการสื่อสารแบรนด์ นะครับหรือ Brand Communications นั่นเองนะฮะเราลองมาดูเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันประเด็นที่หนึ่ง นะครับก็คือเรื่องของสารรูปของแบรนด์สารรูปของแบรนด์ก็คือเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ของแบรนด์นั่นเองหรือ Brand Identity นะครับซึ่งประกอบด้วยนะครับอันที่หนึ่งก็คืออย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ท่านเห็นนะครับว่าอะไรบ้างที่เราเรียกว่า Brand Identity หนึ่งก็คือชื่อแบรนด์นะครับสองก็คือโลโก้ สามก็คือการสร้างเป็น tagline เหมือนเอ่อเหมือนหรือสโลแกนก็ได้สี่ก็คือการออกแบบพวกงานดีไซน์ทั้งหลายแหล่ห้าก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับ packaging หกก็คือเรื่องของยูนิฟอร์มพนักงานเจ็ดก็คือสีของแบรนด์ แล้วก็สุดท้ายก็คือเส้นสายลายเส้น ถ้าภาษาทางนักออกแบบเราจะเรียกว่างานพวกกราฟิกต่างๆ สิ่งเหล่านี้ฮะถ้าท่านจะได้เห็นมันก็คือสารรูปถูกไหมครับ มันคือการทำให้คนเห็นได้ด้วยตา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราเอามาสร้างเรื่องของเอกลักษณ์ของแบรนด์นั่นเอง ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อาจจะท่านอาจจะเห็นทั้งชื่อ แล้วก็เห็นทั้งโลโก้ทั้งอะไรต่างๆ คำถามคือท่านลองตอบดูนะครับ ท่านเห็นแบรนด์อะไรก่อนเพื่อน นะฮะผมเชื่อว่าหลายท่านต้องตอบว่าเห็นแบรนด์แม่กิมลังก่อน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า brand identity ของแม่กิมลังออกมาชัดเจนในเรื่องของสีเห็นไหมครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์การดีไซน์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านก็จะเห็นเลยนี่คือลักษณะของการสร้างภาพจำผ่านการมองเห็น ก็คือแม่กิมลังก็จะมีงานดีไซน์ ท่านเขาจะใช้สีชมพู โทนสีชมพูทั้งหมด ในการดีไซน์คอนเทนต์ดีไซน์เอกลักษณ์ต่างๆ เพื่อทำให้คนจดจำแบรนด์ได้ เหมือนกันฮะผมยกตัวอย่างโลโก้ของแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับ แบรนด์นี้ชื่อว่าอาราบิก้าสัญลักษณ์เนี่ยแบรนด์อาราบิก้าบางคนก็เห็นเป็นสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับมันมีที่มาครับโลโก้นี้มาจากตัวนี้ครับมาจากเม็ดกาแฟครับแต่หลายคนคิดว่าเอาไปกินอะไรกินกาแฟเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไรครับถ้าคนเข้าใจตรงกันว่ากาแฟเปอร์เซ็นต์คืออาราบิก้านะครับแต่นี่คือตัวอย่างให้ท่านเห็นว่านี่คือการสร้างแบรนด์แบรนด์นี้ก็คือออกมาที่โลโก้แล้วก็นี่คือยูนิฟอร์มพนักงานก็จะเป็นโทน mood and tone ขาวๆเห็นไหมครับทุกอย่างนี่คือลักษณะของ brand identity ที่มันสะท้อนออกมาให้ท่านเห็นภาพนะครับเพื่อให้เกิดภาพจำในเรื่องของการสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งแล้วกันมีครั้งหนึ่งผมมีโอกาสไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไปพักที่โซนของชินจูกุ โรงแรมนี้นะครับขอบอกว่าถ้าสมมุติว่าเอา เอาก็อดซิลล่าออกไปนะครับโรงแรมนี้จะไม่มีภาพจำใดๆทั้งสิ้นเพราะจริงๆแล้วถ้าขึ้นชื่อว่าโรงแรมเนี่ยท่านอาจจะสร้าง character ให้กับโรงแรมด้วยด้วยพนักงานด้วยการบริการด้วยรูปแบบอะไรต่างๆในนั้นได้โรงแรมนี้ก็เช่นกันเขาก็เอาตัวก็อดซิลล่าเนี่ยมามาวางไว้ด้านบนของโรงแรมที่เป็นชั้นล็อบบี้สิ่งที่ผมเจอจากงานดีไซน์ของเขาก็คือเข้าไปก็จะเจอโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่องก็อดซิลล่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยตัวคีย์การ์ดนะฮะเวลาเข้าห้องพักเขาก็จะให้เป็นลักษณะนี้ทำเป็นเหมือนน้ำเตยก็คือเป็นเหมือน เป็นภาพยนตร์เหมือนเราเข้าไปดูภาพยนตร์นะครับแล้วก็มี voucher อาหารแล้วก็เขามีห้อง Godzilla Room ฮะ เป็นห้องที่เป็น room type ที่สูงสุดและมีแค่ห้องเดียวเท่านั้นเมื่อท่านเข้าไป นะครับท่านก็จะนอนนอนปั๊บตื่นขึ้นมาท่านจะเจอ อุ้งเท้าของก็อดซิลล่านะฮะ อยู่บนศีรษะท่านนะบริการเบเกอรี่ต่างๆก็เกี่ยวข้องกับก็อดซิลล่าแล้วก็มีของที่ระลึกก็เกี่ยวข้องกับก็อดซิลล่าเช่นกันทั้งหมดเนี้ยนี่คือตัวอย่างให้ท่านเห็นว่าการที่เราจะทำแบรนด์อะไรเราต้องสร้างภาพจำ ในเอกลักษณ์ identity ที่เราต้องการสร้างมันขึ้นมาผ่านชื่อแบรนด์ก็ได้ เดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นเลยนะครับชื่อแบรนด์แปลกๆมีเยอะแยะไปหมดเขาเรียกว่าตั้งชื่อแบรนด์ให้โลกจำฮะนะฮะบางทีก็จะมีชื่อแบรนด์แปลกๆมาโลโก้สโลแกนหรือ tagline การออกแบบเส้นสายลายเส้นสีของแบรนด์ชุดพนักงานแล้วก็บรรจุภัณฑ์นี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเอามาให้ท่านเห็นก่อนนะครับเรามาดูตราตรึง ด้วยสาระของแบรนด์ เราเรียกว่าแก่นแท้ของแบรนด์ หรือ Brand Essence หรือ Brand DNA ถ้าเรียกว่า Brand DNA คืออะไรผมอยากเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับ มันคือนิยามที่เป็นตัวตนของแบรนด์เรา เราจะใช้เพื่อคุมทิศทางของแบรนด์ ว่าเราจะไปทางไหน และเราจะไม่ไปทางไหน พูดง่ายๆ ดี เอ็น เอ ต้องมี Brand Essence ต้องมีเพราะอะไร เพราะเราจะได้ทำตัวถูกไงครับ ว่าท่านจะแสดงตัวออกไปอย่างไร รถวอลโว่เนี่ยเขามี ดี เอ็น เอ ก็คือ Safety หรือถ้าเราเรียกง่ายๆคือความปลอดภัย วอลโว่ก็จะสื่อสารความปลอดภัยให้ฝังเข้าไปในจิตใจผู้บริโภค เพราะฉะนั้นรถยนต์วอลโว่ท่านเคยเห็นไหมครับ รถยนต์วอลโว่ไม่ค่อยเปลี่ยนดีไซน์เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะมีลักษณะเป็นเป็นเหลี่ยม ไม่ค่อยโค้งว้าวอะไร เพราะว่าอะไรความเป็นเหลี่ยมเหมือนนั่งอยู่ในรถถังอ่ะพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นมันจะให้ความรู้สึกปลอดภัยนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาสื่อสารออกมา เช่นกันครับ TKPark TKPark ก็จะมีเรื่องของรายละเอียด ดี เอ็น เอ ของเขาก็คือเขาเรียกว่าเรียกตัวเองว่าอุทยานการเรียนรู้ ซึ่งคำว่าอุทยานการเรียนรู้มันไม่ได้โฟกัสแค่ฉันไม่ได้เป็นแค่ห้องสมุดนะครับ แต่มันรวมถึงหนังสือดนตรีกิจกรรมมัลติมีเดียจินตนาการทุกอย่างไม่รู้จบที่เราสามารถเข้าไปอยู่ในนี้ได้ นี่คือ ดี เอ็น เอ ของ TKPark และวันนี้ TKPark ก็พยายามก็ขยับตัวเองไปสู่ TKPark Library ที่เป็นออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นว่า ดี เอ็น เอ ต้องมาฮะท่านให้คนจำสารรูปได้ แต่คนไม่รู้จักสาระของท่าน ท่านก็ไม่มีตัวตนในโลกนี้ สาระตัวอย่างอื่นๆ เช่นดิสนีย์ครับ ถ้าใครรู้จักดิสนีย์ ดิสนีย์เนี่ยก็คือ ดี เอ็น เอ ของเขาก็คือจินตนาการความบันเทิงสำหรับครอบครัว เพราะฉะนั้นบรรดาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งครับ เมื่อให้เด็กๆดูภาพยนตร์ของดิสนีย์ นั่นคือความไม่เป็นพิษเป็นภัย หรือกรณีของ Netflix Netflix ก็เป็นช่องบันเทิงเฉพาะของคุณ ที่เขาจะเลือกรายการที่คุณโปรดที่คุณดู แล้วเขาก็จะมีระบบที่จะช่วยจดจำว่าโอ้โหคุณชอบรายการแบบนี้ คุณชอบภาพยนตร์แบบนี้ คุณชอบซีรีส์แนวนี้ มันก็จะมาแจ้งเตือนให้ท่านเห็นว่าหนังที่ท่านน่าจะชอบแนวนี้มาแล้วนะนะฮะนี่คือตัวอย่างของ ดี เอ็น เอ ให้ท่านเห็นภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ห้องสมุดของท่านมี ดี เอ็น เอ ว่าอะไร มี Brand Essence คืออะไร ลองไปลองไปทำการบ้านดูนะครับ จี คิว ครับ วันนี้เป็นแบรนด์หนึ่งครับที่ จี คิว เมื่อเมื่อสัก สองสาม ปีที่ผ่านมา จี คิว มีการ rebrand แล้วมีการปักหมุด Brand ดี เอ็น เอ ใหม่ ว่าเขาต้องการเป็นแบรนด์ที่เน้นที่คุณภาพและนวัตกรรม นี่คือ ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ที่เรียกว่าเขาต้องการปรับตัว เพราะฉะนั้น จี คิว เวลาเรานึกถึง จี คิว เราก็จะมีคำว่าคุณภาพและนวัตกรรมพ่วงเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้เขาทำเสื้อชนิดหนึ่งขึ้นมาก็คือเสื้อที่ถูกน้ำมันก็จะเปลี่ยนสี เราเรียกว่า color changing t-shirt เป็นเสื้อเปลี่ยนสีก็คือเสื้อที่มันมาใส่คำว่านวัตกรรมและคุณภาพเข้าไป คุณภาพเนี่ยคนจะสัมผัสได้เมื่อไหร่ เมื่อคนใช้แล้วมันดี แต่นวัตกรรมมันก็ต้องมีอะไรแปลกใหม่ เช่นนะใส่เสื้อไปแล้วช่วงสงกรานต์มีคนสาดน้ำเข้ามาเสื้อเปลี่ยนสี นี่คือนวัตกรรมอันหนึ่งที่เกิดขึ้น ประเด็นถัดมานะฮะคือเรื่องตราตรึงด้วยสารแน Brand สารแน Brand เราเรียกว่าการสื่อสารแบรนด์หรือ Brand Communications เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักสร้างแบรนด์นะครับจะต้องสร้างจุดสัมผัสแบรนด์ ผมเรียกว่าจุดสัมผัสแบรนด์หรือ brand touch point brand touch point คืออะไร ก็คือจุดที่ลูกค้าจะเจอแบรนด์ของเรา แบรนด์ของเราจะไปเจอกับลูกค้าในจุดไหนบ้าง เราเรียกว่า brand communication หรือ brand touch point ก็ได้นะครับสไลด์นี้ท่านจะเห็นว่าเขามีการแบ่งประสบการณ์ในการเจอแบรนด์เราอยู่ สาม ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง เราเรียกว่า pre-purchase experience ก็คือประสบการณ์ก่อนซื้อ purchase experience คือประสบการณ์ขณะซื้อ และ post purchase ก็คือประสบการณ์หลังจากซื้อไปแล้ว แล้วก็ในแต่ละช่วงประสบการณ์มันจะมีจุดจุดจุดต่างๆ เกิดขึ้น ตรงนี้ไม่ได้ fix นะครับ ท่านไม่ต้องไปใส่ใจกับจุดต่างๆ ที่แวดล้อมเพียงแต่ว่าท่านต้องมานั่งดูแล้วว่าก่อนซื้อลูกค้าเขาจะเจอแบรนด์เราจากที่ไหนได้บ้าง ท่านก็สร้างจุดสัมผัสแบรนด์ในตรงนั้นให้เขาเจอนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างก็ได้ในกรณีของห้องสมุด ประสบการณ์ก่อนซื้ออาจจะหมายถึงเว็บไซต์ของห้องสมุดที่ลูกค้าแวะเวียนเข้ามาดูเข้ามาส่อง สื่อโซเชียลมีเดียของห้องสมุดที่อาจจะมีการอัปเดตอะไรที่ค่อนข้างเรียลไทม์ค่อนข้างไวกว่าเว็บไซต์ หรือกิจกรรมหรือคอนเทนต์ที่น่าเข้าร่วม นี่คือลักษณะของก่อนซื้อ ขณะซื้อประสบการณ์ขณะซื้อเช่นบรรยากาศในห้องสมุดเมื่อเขามาถึงณจุดขายแล้วณจุดบริการแล้ว เขาเจอบรรยากาศยังไง การบริการเป็นยังไง สัมผัสกับบรรณารักษ์กิจกรรมที่จัดภายในห้องสมุดนะครับ ระบบการยืมคืน การให้บริการความรู้ อย่างที่ผมเรียนทุกท่านว่าวันนี้การให้บริการความรู้มันไม่ได้อยู่แค่หนังสืออย่างเดียวแล้วนะครับ ป้ายบอกตำแหน่งหนังสือหรืออะไรต่างๆที่ที่เป็นจุดสัมผัสแบรนด์ ประสบการณ์หลังซื้อได้แก่อะไรบ้าง การตอบคำถามของอาผู้ใช้บริการ หรือการแชร์บอกต่อคอนเทนต์หรือกิจกรรมที่ห้องสมุดนั้นทำเราอาจจะต้องมีกิจกรรมว้าวสักกิจกรรมหนึ่งแล้วคนก็อาจจะแชร์กิจกรรมเราไปอะไรต่างๆ พวกนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดสัมผัสแบรนด์ที่แบรนด์อาจจะต้องสร้างขึ้นมา ที่จะสื่อสารกับลูกค้านั่นเองนะครับ เพราะนั้นจะสาระแนหรือหาจุดสัมผัสแบรนด์ได้ต้องเข้าใจคำนี้ครับ ผมอยากเรียนคำคำอีกคำหนึ่งอาจจะใหม่สำหรับท่าน คือคำว่า customer journey journey แปลว่าการเดินทาง customer ก็คือลูกค้า เราเรียกว่าเส้นทางการเดินทางของลูกค้า ลูกค้าจะต้องเดินยังไงบ้าง จะต้องเจออะไรบ้าง เหมือนเมื่อสักครู่ท่านจำได้ไหมครับ ที่ผมพูดว่าประสบการณ์ก่อนซื้อขณะซื้อและหลังซื้อ เพราะนั้นท่านก็ต้องสำรวจเส้นทางการเดินทางของลูกค้าว่าเขาจะเจออะไรบ้าง เขาจะใช้ชีวิตยังไง ยกตัวอย่างง่ายๆ ก่อนที่กลุ่มเป้าหมายจะมาสัมผัสกับแบรนด์ของเรา จนถึงขั้นการใช้บริการแบรนด์ และหลังจากที่ใช้บริการแบรนด์ไปแล้วมีเส้นทางอย่างไรนะครับผมยกตัวอย่างนี้อย่างเช่นเริ่มต้นตั้งแต่ awareness เขาจะรับรู้รู้จักแบรนด์เราได้ยังไง เขาจะพิจารณาตัดสินใจได้ยังไง เขาจะเข้ามาใช้บริการหรือซื้อยังไง หรือเขาจะทำให้เขากลับมาใช้ซ้ำซื้อซ้ำยังไง หรือจะให้เขาเกิด advocacy ก็คือบอกต่อหรือแบ่งปันยังไง เพราะฉะนั้นนี่คือเส้นทางการเดินทางของลูกค้าที่เราจะต้องไปล็อกล็อกเป้าอะฮะล็อกพิกัดไว้เลยว่าเขาจะทำให้เขาเจอในแต่ละ step ยังไง เพราะฉะนั้นผมแยกย่อยให้ท่านเห็นรายละเอียด นี่คือการรับรู้รู้จักแบรนด์ ท่านรู้จักจากอะไรบ้าง ท่านไปทำสื่ออะไรบ้าง step ที่สองเราจะต้องพิจารณาตัดสินใจซื้อถูกไหมครับ เราจะต้องมานั่งคิดครุ่นคิดกันแล้วว่าจะซื้ออันไหนดีเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นท่านมีช่องทางอะไรให้เขาเปรียบเทียบบ้าง step ที่สามพฤติกรรมการซื้อ นะเมื่อเขาซื้อเขาจะต้องสัมผัสกับอะไรบ้าง เช่นเขาจะแชทมาถามเราไหม หรือระบบการซื้อจะมีจ่ายตังค์ไหม หรือว่าจะมีเรื่องของการ live chat ไหม หรือจะมีเรื่องของ เออช่องทางอะไรที่จะเอาไปอำนวยความสะดวกในทำให้พฤติกรรมการซื้อของเขาง่ายขึ้น อันที่สี่ก็คือเรื่องของการซื้อซ้ำรักษาลูกค้า นะครับ เรื่องของการทำโปรแกรม ซี อาร์ เอ็ม เรื่องของการ ทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำบ่อยๆ กลับมาใช้บริการบ่อยๆ และสุดท้ายคือแนะนำบอกต่อทำยังไงให้เขา word of mouth ก็คือการบอกปากต่อปาก ทำไงให้เขาเกิดโซเชียลมีเดียแล้วก็มีการ sharing ออกไป นะครับทำยังไงให้เราติดแฮชแท็ก ก็ประมาณนี้นี่คือเส้นทางการเดินทางของลูกค้า เมื่อเรารู้จักเส้นทางการเดินทางของลูกค้า สิ่งที่ท่านจะได้ตามมาคือท่านจะได้ไปออกแบบจุดสัมผัสแบรนด์ หรือจุดสารแนแบรนด์ ให้คนได้เจอแบรนด์ของเราได้ถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้องสมุดมารวย นะฮะห้องสมุดมารวยเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็เรียนรู้การลงทุนได้เห็นไหมฮะก็คือวันนี้เขาก็ปรับตัวเองไปสู่ออนไลน์ หรือว่าเขาก็มีช่องทาง ไลน์ แอด อ่ะวันนี้มีทำไงก็ได้ให้คนมาอยู่ใน ไลน์ แอดให้เยอะที่สุดนะครับหรือมีอะไรต่างๆที่เข้ามา โดยสรุปแล้วการสร้างภาพจำให้คนตราตรึง เราสามารถสร้างภาพจำ ผ่านมิติต่อไปนี้ครับ อันที่หนึ่งก็คือสารรูปหรือ Brand Identity เอกลักษณ์ของแบรนด์ สองก็คือสาระทำให้คนรู้จักแบรนด์เราด้วยสาระหรือคำสั้นๆให้ได้ นั่นก็คือ BrandDNA หรือ Brand essence หรือว่าแก่นแท้ของแบรนด์ สามก็คือสาระแน ทำยังไงให้คนรู้จักเราผ่านจุดสัมผัสแบรนด์ผ่านการสื่อสารแบรนด์ต่างๆ นั่นคือเรื่องของการสร้างภาพจำให้ตราตรึง Key Takeaways ที่อยากจะเรียนทุกท่านวันนี้ครับว่าการสร้างแบรนด์ก็เหมือนการสร้างภาพจำให้กับผู้บริโภค อย่าให้ผู้ใช้บริการจดจำแบรนด์ห้องสมุดของเราแบบไร้ทิศทางสเปะสปะ ต้องให้เขาจดจำแบรนด์เราในทิศทางใดทิศทางหนึ่งทิศทางเดียวที่เราต้องการให้เป็น สอง บริหารสารรูปหรือเอกลักษณ์ของแบรนด์ให้มีทิศทางเดียวกัน เพื่อให้คนเห็นรู้ปุ๊บเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าเป็นแบรนด์อะไร สาม ทำให้ผู้คนเชื่อมโยงแบรนด์ห้องสมุดกับคำสั้นๆ นิยามสั้นๆ หรือที่เรียกว่าแก่นแท้ของแบรนด์ ที่เป็นตัวตนของแบรนด์ห้องสมุดของเรา แล้วก็ สี่ เรียนรู้เส้นทางการเดินทางของลูกค้า เพื่อจะได้ทราบว่าแบรนด์ห้องสมุดของเรา จะต้องสร้างช่องทางการสื่อสารใดๆ ให้กับผู้ใช้บริการบ้าง แล้วก็ภาพจำในส่วนของสารรูป และสาระของแบรนด์ห้องสมุดจะไม่เกิดเลยครับ ถ้าขาดการสื่อสารแบรนด์ให้ผู้คนรู้จัก เพราะนั้นสามสอต้องมาพร้อมกัน ต้องมาด้วยกันนะครับ